พาลงใต้ไปที่สตูลครับคุณผู้ชมเหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งนี้แปดโมงครึ่ง
เออ ครับ
เพิ่งจะเคารพธงชาติเสร็จใช่ไหม
ใช่กำลังจะเข้าเรียนอะ
ใช่ฮะ
กำลังจะเข้าเรียน ไม่ได้เรียนกันอะวุ่นวายกันไปหมดเพราะผู้ชายคนนี้บุกเข้ามา
ทำไมอะ
โอ้โหคุณผู้ชมแปด
ครับ
เด็กวิ่งเลยอะ
โมงครึ่งยังไม่ทันได้เข้าเรียนเด็กๆกำลังกวาดอยู่
ค่ะ
ครับ
กวาดพวกเศษใบไม้อยู่
อ่าฮะ
นู่นใช่ไหม
เห็นอยู่ไกลๆละเห็นอยู่
นู่นไกลๆ
เออ
ไกลๆละ
อยู่หน้าโรงเรียนนู่น
ชายคลั่งนะคุณผู้ชมถืออีโต้มาเลยฮะ
เออ
แล้วขู่จะมาทำร้ายนักเรียนด้วยคุณครูทำยังไงล่ะ
แล้วเด็กๆนี่เด็กๆรีบวิ่งไปปิดประตูรั้วหน้าโรงเรียนเออ
ปิดประตูปิดประตูปิดรั้วปิดรั้ว
ครับ
รีบปิดประตูก่อนครับ คือฝั่งผู้ชายคลั่งคนนั้นน่ะเขาฟันรั้วโรงเรียนก่อนนะดียังไม่ได้ฟันเด็กแล้วก็ยิงหนังสติ๊กกับก้อนหินเข้ามา
ครับ คือคุณผู้ชมฮะเนี่ยเดี๋ยวจะมีวงจรปิดที่เห็นนะตอนแรกอะที่ผู้ชายอยู่ข้างหน้าโรงเรียนใช่ไหมตรงประตูแล้วเด็กไปปิดแล้วอะ
ครับ เออ
ผู้ชายคลั่งคนนี้เดินมาข้างๆเห็นพื้นที่ที่เป็นต้นไม้ไหม
ครับ
เดินมาข้างๆแล้วเอามีดเนี่ยมาฟันรั้วข้าง
อ่า
ข้างๆด้านนี้นะแล้วก็ตะโกนบอกเดี๋ยวจะเข้ามาฟันให้หมดเลย
โอ้โหเด็กก็หนีสิ
นี่ขนาดปิดประตูแล้วเนี่ยแต่ข้างๆมันก็ไม่ปลอดภัยนะ
ใช่ฮะคุณครูก็เลยต้องต้อนนักเรียนประมาณสักร้อยห้าสิบคนเนี่ยไปหลบในโรงอาหารครับ
ครับ
จากนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนก็รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดแล้วก็แจ้งตำรวจด้วยมาคุมตัวคนก่อเหตุทราบชื่อคือนายณรงค์อายุสามสิบเอ็ดปี ณรงค์เขาบอกแบบนี้ไม่แน่ใจฟังได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมลองฟังเขาดูหน่อยเขาบอกเขาหูแว่ว มีคนสั่งให้เขาเนี่ย มาฟันเด็กในโรงเรียน แล้วพอเข้าโรงเรียนไม่ได้ก็เลยขู่เด็กอยู่ริมรั้วนั่นแหละ หลังเกิดเหตุผู้ปกครองก็ไม่ต้องเรียนแล้วกันเมื่อวานก็ไม่ต้องเรียนพาเด็กนักเรียนตั้งแต่อนุบาลสองไปจนถึงป หกเนี่ยพากลับบ้านเลยครับ
ค่ะ
เพราะเด็กนักเรียนทุกคนเขาก็ขวัญผวากันอ่ะ
ใช่สิ
ใครจะไปกล้าเรียนล่ะโดยเฉพาะเด็กเล็กชั้นอนุบาลร้องไห้จ้าเลยคุณผู้ชม ส่วนผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับผู้ใหญ่อนันต์บอกว่าณรงค์คนก่อเหตุเนี่ยอยู่กับคุณย่าเพียงแค่สองคน เขาเคยโดนส่งตัวไปบำบัดยาเสพติดมาแล้วนะแต่พอกลับมาอยู่บ้านก็มีอาการคลั่งอีกแล้วณรงค์เนี่ยมักจะไปนอนที่ขนำหลังโรงเรียนซะด้วยโอ้ใกล้โรงเรียนเลย
ครับ
ตนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเคยห้ามไปแล้ว อย่าไปนอนตรงนั้นณรงค์อย่าไปนอนตรงนั้นเพราะว่าณรงค์เนี่ยมักจะมีอาการหลอนยาเกรงว่าวันดีคืนร้ายเดี๋ยวจะบุกเข้ามาทำร้ายนักเรียน แล้วก่อนเกิดเหตุเห็นณรงค์เนี่ยไปกินข้าวบ้านคุณย่า แล้วก็เดินมาก่อเหตุที่โรงเรียนครับ ทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วณรงค์ถูกส่งตัวไปตรวจรักษาอาการที่โรงพยาบาลควนกาหลงแล้วก็ต้องถูกคุมตัวไว้ก่อนเพื่อความสบายใจของทั้งผู้ปกครองนักเรียนและก็ครูด้วยส่วนมาตรการระยะยาวล่ะท่านท่านผู้ใหญ่เอาไงดี มาตรการเบื้องต้นเดี๋ยวจะกั้นรั้วโรงเรียนครับด้านหลังอะนะซึ่งติดกับสวนปาล์มให้มันมิดชิดเลย
ครับ เออ ต้องกั้นให้ดีเออ เนี่ย คือด้านข้างที่คนนี้เขาเดินไปนะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวนรงค์บุกเข้ามาอีกพี่บุ๊ก
ครับ
แล้วก็จะจัดให้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเอออันนี้ดีฮะเพื่อจะเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ครับ เออ แต่เนี่ยผมอย่างหนึ่งนะคุณ
อืม
คือเห็นเด็กๆตัวเล็กตัวน้อยไปปิดประตูเองไหม
ค่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่ได้เลยนะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้จริงๆต้องให้ผู้ใหญ่หรือว่าครูผู้ชายเนี่ยไปปิดประตูให้
จริง
เพราะว่าถ้าคนคลั่งเขาวิ่งมา
เออ
จริง
วิ่งหาเด็กก่อนเลยนะฮะ
ไม่แล้วเอาจริง ๆ ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยพอเคารพธงชาติอะ
ครับ
ใช่
โรงเรียนก็ควรที่จะปิดประตูเลย เอาเด็กที่มาสายก็แบบเดี๋ยวมีอาจารย์เออ
อืม คนนอกจะได้เข้ามาไม่ได้นะ
เออ
ไม่ควรเปิดคาไว้ค้างไว้แบบเนี้ย
ครับ
ฝากไว้ทุกโรงเรียนเลยนะฮะ
ค่ะ